คือจริงๆแล้วอันนี้ขอให้พูดสั้นๆนิดนึงคือแบบ
ครับ
อย่างแบบว่า ผมไม่เคยแต่ว่าผมคิดว่าเป็นอุทาหรณ์หรือเป็นตัวอย่างที่ว่า
ครับ
ต้องจิตใจเข้มแข็งใจแข็งขนาดไหนเพราะว่าไอ้คำว่ายาเนี่ยบางทีหลายคนติดไปแล้วมัน เป๋ไปทั้งชีวิตเลย
ใช่ใช่ครับ
หรือมีอาการทางสมองทางสติเงี้ย
ใช่ครับ
คือมันมีจุดเปลี่ยนที่พี่แบบ เรื่องอะไรที่พี่ทำแล้วพี่ฮึดยังไงที่แบบทำให้เราเลิกด้วยตัวเองได้
ครับที่ฮึดก็คือกลับมาดูชีวิตเนี่ยแหละครับว่าทำไมเราถึงจมปลักกับเรื่องนี้อกหักก็ตั้งนานแล้วเราควรจะปล่อยมันไปไหมเรามายิ่งทำแบบนี้ชีวิตที่เราเคยดีมันเคยดีมาแล้วแต่กลับเหลือเงินอยู่แค่10,000 บาท มันแล้วเราจะไปยังไงกับชีวิตเราจะให้เป็นอย่างนี้ไปอีกทั้งชีวิตเหรอแล้วต้องทรมานกับการติดยาแบบนี้เหรออะไรเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจว่าจะเลิกเลยครับแล้วก็จะทำให้ชีวิตดีกว่านี้ไม่ควรเป็นอย่างนี้แล้วแล้วก็แรงบันดาลใจอีกอย่างที่สำคัญคือตอนนั้นเนี่ยเริ่มคิดว่าเราต้องอยากมีเริ่มจะอยากมีครอบครัว อีกครั้งหนึ่งนะครับคือ มาอีกครั้งหนึ่งนี่หมายถึงแฟนตอนนั้นเราเลิกเราก็ไม่ได้ เราก็ hurt กับมันแหละเราก็คิดว่าเราต้องมีแฟนที่จริงจังแล้วก็มีครอบครัวต้องทำชีวิตให้มันสมบูรณ์กว่านี้แล้วก็แรงบันดาลใจสำคัญคือลูกสาว แต่จริงๆตอนนั้นไม่รู้จะเป็นลูกสาวหรือชายคือเราอยากจะมีลูกว่าเฮ้ยเราต้องมีลูกแล้วเราต้องวางแผนชีวิตซึ่งเขายังไม่เกิดขึ้นมาและยังไม่มีแฟนด้วยตอนนั้นนะครับ ก็ตัดสินใจว่าเราจะมีแล้วก็เลยเริ่มแบบ เก็บเงินเริ่มทำอะไรเพราะเราคาดหวังว่าเราจะ มีลูกอะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้นแล้วจะกลับพลิกชีวิตกลับมาใหม่ ครับแต่สิ่งที่พี่เล่าเนี่ยมันก็เป็นดาบสองคมนะ เพราะพอพี่เองไม่ได้ปิดบังเรื่องนี้แล้วก็เล่าให้หลายๆคนฟังเพราะอยากให้เป็นอุทาหรณ์ที่ ใครที่เคยใช้ชีวิตพลาดแล้วกลับขึ้นมาได้เงี้ยแต่มันก็จะมีคนที่หลายๆคนที่พี่ได้ยินมาจากคนที่เล่านะครับว่าเขาก็ไปนินทาพี่ว่าเนี่ยมันติดยาด้วยมันอย่างว่าอย่างนี้ พี่ก็บอกคนนั้นนะครับว่าที่เขามาเล่าเหมือนคนเพื่อนหลายๆคนดีมากเขารู้สึกเดือดร้อนแทนเรา แต่พี่ก็จะบอกเขาว่าไม่ก็ไม่เป็นไรหรอกว่าเราก็ดูว่าชีวิตของคนนั้นเนี่ยเขาไม่มีข้อผิดพลาดเลยเหรอหรือไม่เคยพลาดเลยเหรอหรือเขาไม่บอกหรือเขาเก็บงำ ยังไงก็ตาม ก็เป็นเรื่องของเขาซึ่งเราก็จะมองเห็นว่าเขาอาจจะมีข้อพลาดก็ได้แต่ว่าความบาดแผลของพี่เนี่ยถ้ามันเป็น บทเรียนที่แบ่งปันกับคนอื่นให้คนอื่นแบบดีขึ้นได้เนี่ยพี่ยินดีที่จะให้คนมองอย่างนั้นครับ
ได้ครับเดี๋ยวได้มี ถามถึงแรงบันดาลใจอีกรอบหนึ่ง
ครับ
อันนี้คือในช่วงที่ พีคมีพีคอีกช่วงหนึ่งแล้วทำให้พี่แบบว่าอาจจะให้มีเงินเยอะแล้วไปอะไรเงี้ย
ครับ
ก็คือช่วงอยู่ RS
ครับ
ซึ่งพูดไม่พูดไม่ได้เลยก็คือแบบว่าจริงๆเริ่มตั้งแต่มีเพลง ชานิกหรือของ JR Boy
ครับ
ฝันร้ายสักคืน ซึ่งการทำของกรพินซึ่งการทำงานพวกนี้ก็ตามคอนเซ็ปต์นักร้องเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่ว่าที่มาพีคมากๆคืออัลบั้มแรกของ D2B
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมอยากให้ทราบหน่อยอยากให้พี่บอกเลยว่ามันมีเพลงไหนซ่าสั่นๆก่อนเลยไหมหรือเพลง ไหนก่อน
เพลงซ่าสั่นๆเป็นเพลงแรกครับ
ซึ่งอันนี้คือแต่งเองหมดทั้งหมดเลย
แต่งเนื้อร้องทำนองเป็นของอีกคนหนึ่งครับคุณวุฒิชัยสมบัติจินดา แล้วก็ดนตรีซึ่งอยากจะพูดถึงก็คือคุณนิพันธ์ช่วยสงเคราะห์นะครับเขาเปลี่ยนนามสกุลทีหลังพี่จำไม่ได้แล้วว่านามสกุลอะไรแต่ ในตอนนั้นเขาใช้เครดิตอย่างนี้นะครับ
ครับเป็นบอยแบนด์อมตะที่สุดเป็นเพลงอมตะเพลงหนึ่งของวัยรุ่นยุค2000เลย
ครับ
ทีนี้แบบพี่แต่งยังไงแบบจากการบันดาลใจมาเพราะว่า มันต้องร้องสามคน
ครับ
แล้วก็ร้องค่อนข้างยากเหมือนกันอันนี้คือเขาก็ให้ไอเดียเรามายังไงแต่แรกหรือเอาตามทำนองไปเลยอะไรเงี้ย
ครับคือ ต้องขอบคุณที่ตอนนั้นน่ะเราอาจจะใช้ชีวิตแบบไปปาร์ตี้เที่ยวกลางคืนเลยสำเร็จเทเมา แต่ว่าในจุดนั้นก็มีข้อดีที่เราเอามาได้เพราะว่ามันทำให้เราไปฟังเพลงที่เขาไปเต้นกันเรารู้สึกว่าเพลงมันต้องง่ายๆสนุกๆคนไม่ได้คิดมากขนาดนั้น
อืม
แล้วก็ไปสนุกกันเราได้อารมณ์จากตรงนั้นพี่แต่งเพลงซ่าสั่นๆเนี่ยถ้าพี่ไม่เคยไปเที่ยวกลางคืนไปเมาขนาดนั้นพี่อาจจะแต่งอันนี้ไม่ได้ ครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก่อนหน้าที่จะเป็นเพลงเนี้ยพี่ไม่ได้แต่งเพลงนี้ตั้งแต่ต้นเขาจะมีคนที่ตัวเต็งๆของทีมในตอนนั้นเนี่ยก็แต่งไปหลายเนื้อละ แล้วมันไม่ผ่านมันเหมือนกับไปส่งไปที่ เฮียฮอนะครับก็ไม่ผ่าน แล้วเขาคิดว่าทำนองกับดนตรีมันดี เขาก็เลยบอกว่าแต่งทั้งสองสามเนื้อแล้วไม่ผ่านอ่ะใครจะอยากแต่งบ้างพี่ก็เลยยกมือตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีโอกาสมากก็พอมีโอกาสมาก็เลยยกมือว่าพี่อยากแต่งเขาอ่ะลองดูก็ได้ แล้วเขาก็ให้โจทย์มานิดหน่อยนะครับว่าตอนนั้นมันมี อัลบั้มเชียร์มั้งมันมีเพลงสั่นสู้อยู่
ใช่
ก็อยากจะให้มันเป็นแนวนั้นน่ะแต่เอาให้เข้ากับ D2B
ได้
แล้วตอนนั้นพี่ก็รู้สึกว่าเขาเต้นไม่ค่อยได้เขามีปัญหาคือเขาเต้นไม่ค่อยได้ แต่ว่าเฮียฮอเนี่ยอยากให้เขาเต้น นะครับ พี่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะงั้นถ้ามันเป็นเพลงประมาณซ่าสั่นๆมันก็น่าจะดีแล้วพี่ก็เลยแต่งมาโดยที่แต่งแบบง่ายๆรู้สึกว่ามันไม่ต้องยากหรอก เพราะว่าที่พี่เห็นเพลงที่ไม่ผ่านเนี่ยมันดูเหมือนเขาคิดซับซ้อนแล้วมันยาก พี่ก็เลยมันต้องง่ายๆนะครับแล้วพี่ก็เลยแต่งอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งไป มันก็จะเป็นถ้าสังเกตคือมันจะมีคำซ้ำๆไม่ได้คิดมากแต่สนุก
ใช่ครับ
ครับ ที่ประชุมในตอนแรกเนี่ยเขาก็ติดว่ามันง่ายไปนะโหแต่งนั่นขนาดอันนั้นแต่งคิดโน่นนี่นั่นยังไม่ผ่านเลยแล้วอันนี้มันจะผ่านเหรอพี่บอกพี่เที่ยวกลางคืน ทุกคนบางทีเขาอาจจะไม่ได้เที่ยวในแนวพี่ นะครับพี่เที่ยวกลางคืนเยอะมากมันต้องอย่างนี้พี่ฟังเพลงแล้วมันต้องง่ายๆอย่างนี้แหละ แล้วเขาก็อ่ะลองดูก็ได้เพราะว่าเขาลองกันมาหลายแบบแล้วก็อ่ะ ลองดูไม่เสียหายมันสุดท้ายละ ปรากฏพอส่งไป ก็ผู้ใหญ่ชอบเฮียชอบครับ ครับมันจะเป็นเรื่องราวประมาณนี้
ครับผม
ครับ
ซึ่ง